ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 เชียงใหม่ครับพลตำรวจโทปิยะตาวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ร่วมกับผู้แทนจากกองทัพภาคที่ 3 สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 5 แถลงการกวาดล้างขบวนการค้ายาเสพติดที่ลักลอบขนยาเสพติดจากชายแดนภาคเหนือตอนบนไปส่งขายยังภูมิภาคต่างๆในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา จับขบวนการค้ายาได้ทั้งหมด 5 คดีในจังหวัดเชียงรายและลำปาง ได้ผู้ต้องหา 10 คนพร้อมของกลางยาบ้า 7,400,000 กว่าเม็ด ซึ่งมีการลักลอบลำเลียงโดยบริษัทรับส่งสินค้าของเอกชนนะครับ สำหรับยาบ้าที่จับได้ในรอบนี้ปั๊มโลโก้รูปแบบใหม่ๆแต่ก็เป็นกลุ่มเดิมที่เคยร่วมการผลิตแหละครับบางส่วนมีการร่วมมือกันกับกลุ่มใหม่อย่างเช่นตราสัญลักษณ์รูปดาว 7 ดวงเนี่ยก็เป็นการรวมกลุ่มกัน ของคนกลุ่มน้อยนะฮะเป็นชนกลุ่มน้อยเผ่าอาคา อยู่ด้านตรงข้ามแนวชายแดนอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้เฝ้าติดตามพฤติกรรมการเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดถ้าลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในประเทศไทยก็จะดำเนินการจับกุมทันทีครับ